เอาล่ะ เรามาเปิด กาชา ไม่ใช่กาชาสิ เรียกว่า กล่อง ของ Structure Deck King กันนะ ก็มีทั้งหมด ผมซื้อมาทั้งหมด 3 กล่องนะ ก็จริงๆมันเป็น Structure Deck จริงๆผม จะแกะออกมา ข้างในกล่องก็จะ มีประมาณนี้ ก็คือ deck อันนึง แล้วก็ กระดาษ playmat อันนึงนะ เดี๋ยวดึงออกมาให้ดู ปุ๊บ ก็จะมากับเนี่ยตัวของ deck แล้วก็กระดาษในกล่อง ถ้าเราดูแล้วมันจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะ โอเค ก็ เขาก็จะให้มาเป็น 1 อัน 1 deck เลยเป็น 1 deck แบบนี้ แล้วก็ เอา ปลดข้างหลังออกเนาะเขาจะได้ มันเป็นซองการ์ด ของ Jack ใบหนึ่ง ใบนี้ไม่ได้มีอะไรสำคัญเนาะ ก็การ์ด Jack อันหนึ่งกับ ซอง booster ซอง booster ของ Structure Deck นี้นะให้มาอันหนึ่งแล้วก็ มาเป็น Playmat นะ เป็น Playmat เลยอันหนึ่ง ปึ๊บกลางออกเราจะได้ นี่ เห็นไหม ได้มาเป็นเรเดมอนนะ ก็พร้อมกับกล่องเล่น ก็จริงๆของแถมก็มีประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็น ตัวของ deck นะ คือ deck ว่าข้างในเขาจะให้อะไรกันมา ตรงนี้มันจะมี เดี๋ยวนึงนะผมขอล็อกโฟกัส ตรงนี้ก็จะมีที่ดึงนะเราก็ ดึงปลดปื๊ดปุ๊บ ดึงออกมา โอเคฟืบ โอเค เรามาดูว่า ภายในนี้เขาให้การ์ดอะไรมาบ้างนะ ก็แน่นอน มาเป็นSoul Resonator นะ เป็น ระดับ SR แล้วก็ Vision Resonator ระดับ SR เหมือนกัน ให้มาเป็นBone Demon นะ Bone Demon ระดับ มีการวิ่งแบบนี้ก็ระดับ Parallel Rare นะ แล้วก็ ถ้าไม่ตายของ Jack นะ อันนี้ใบหนึ่งแล้วก็มาเป็น Parallel เหมือนกัน Parallel เป็น Crimson Hell Gaia นะ ไม่ใช่แค่ แล้วก็กับดัก แล้วก็แน่นอน Redstone Redstone ก็เป็น normal เคลือบนะ มาให้กับต่อไปก็น่าจะเป็น normal ธรรมดาละ มาเป็นตัวของ Crimson ลืมชื่อละDark Resonator อันนี้ตัวธาตุลมของ Resonator นะ แล้วก็ มีใบนี้ Resonator เหมือนกัน แล้วก็ นี่ก็ Resonator แล้วก็ การ์ด main ของเรานะ Crimson Resonator ใบหนึ่ง White Dragon มาด้วย แล้วก็มีการ์ดใบนี้ ลืมชื่อ <laughs> Battle Fader นะ แล้วก็มีม้าด้วย4ดาว แล้วก็ 6 ดาวธาตุไฟเนาะแล้วก็ ตัวสเปรย์เมื่อเห็น monster ธาตุมืด อันนี้ monster 3ดาว อันนี้ก็ การ์ดเก่าไม่ค่อยมีอะไรสำคัญอ่ะมีการ์ดใบนี้ที่ใช้ใน deck พวก Labyrinth แพทเก่าๆด้วยนะ แล้วก็มี ร่าง Buster Mode ของตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวทิ้งแล้วก็ search Buster Mode ขึ้นมา นี่ก็ เกี่ยวข้องกับ Buster Mode เหมือนกัน มี มดแดงตัวสเปรย์ไอตัวพระอาทิตย์มาด้วย แล้วก็ร่าง 5 ดาวของมดแดงนะ มีเนซี่ ก็จะเป็นพวก ของเสริมนะ มี แม่ชีโบราณมาด้วยนะใบหนึ่ง แล้วก็เป็นการ์ดเวทมนต์ นะฮะแล้วก็มีเป็น Resonator Core นะใบนี้อันนี้ก็ search น่าจะ search เผ่ามาร อันนี้ จิตใจลุกโชนนะ <laughs> Jack แล้วก็ให้เป็นไหมูฟด้วย <laughs> อันนี้ synchro นะแล้วก็ มี การ์ดสำคัญอย่าง เรสไรด้วย Crimson เนาะใบหนึ่ง ให้มาเป็นกับดักผนึกมอน อันนี้ก็กับดักชุบนะ แล้วก็แน่นอนมีธีม Buster Mode ก็จะไม่ให้ Buster Mode มาก็จะไกลอยู่นะก็ให้ Buster Mode มาใบหนึ่ง แล้วก็ กับดักจะไม่ได้เราทำอะไรได้และแน่นอน มาเป็นระดับSR นะก็คือRenova Dragon นะแล้วก็ Parallel อีกใบเป็น น่าจะ Red Demon Scarlight มั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ Parallel นี่ก็ Parallel นะเป็น Hot Red Demon Dragon แล้วก็ เบนนะโอเคเนี่ย ก็การ์ดที่ให้มาใน Structure Deck ก็มีอยู่ประมาณนั้นประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวเรามาตัด ซอง ซองของเสริมกันสักหน่อยว่า เขาจะให้อะไรเรามานะผมตัดแบบ นี้ไปเลยแล้วกัน ปึ๊บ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  ดึงออกเลย ปึ๊บ ไม่ง่ายหรือความแล้วกันนะเราจะ มาลุ้นไปด้วยกัน ชิงโชคเราจะมาชิงโชคไปด้วยกัน โอเค เปิดมาใบแรกฟึบUR ใช่ไหมเนี่ยอ่ะ UR เนาะเป็นตัวของเรดมอนร่างใหม่นะ ไม่โฟกัสดีอ่ะเรดมอนร่างใหม่ อ่ะใบที่2ฟึบ อ่ะมาเป็น Red Rising Dragon นะเป็น SR อ่ะใบที่3ฟึบ ให้มาเป็นCalamity นะอ่ะแบนไปแล้ว SR เหมือนกัน แล้วก็ฟึบ อู้ Secret ใช่ไหมวะ Secret แหละ เป็นScar Red Demon Dragon นะ เอ้ยไม่ใช่ Renova Dragon ได้ Secret มาแล้วก็ไปซ้ายฟึบก็ Red Demon Dragon เป็น SR โอเค ก็อ่ะผลประกอบการชุดแรกก็คือได้ Renova Dragon มาเป็น สวยเชียว โอเค อ่ะเดี๋ยวผมใส่ กล่องไว้แบบนี้ก่อนนะปึ๊บอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่ะผมจะไม่รีวิว ข้างในกล่องนะเพราะว่าสุดท้ายมันจะเหมือนกันมันจะต่างกันแค่ promo ที่มันได้นะงั้น ผมก็จะข้ามๆไป Jack ไม่เอา นี้ไม่เอาเราสนใจ สิ่งนี้ เรามาดูว่าเราจะได้อะไร ปึ๊บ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  ฟืบโห ตายละ มือลั่นอ่ะ เผยเห็นไปแล้วก็แน่นอนว่าหนึ่งซองมันให้ มาแค่ใบเดียวนะครับเราซองนี้เราได้ Red Demon Dragon นะมาเป็น แบบ Super Rare ไอ Secret Rare ปะแล้วก็ Renova Dragon นะ ก็ Calamity เหมือนเดิมอ่ะแล้วก็Red Rising Dragon แล้วก็UR อันนี้ได้เป็น ตัวของRed Demon Dragon ร่างใหม่นะก็โอเค <laughs> ไม่แย่ไม่แย่ ถือว่าได้ตัวไม่ซ้ำถือว่าเป็นบุญ <laughs> ถ้าได้ตัวซ้ำมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคกล่องสุดท้าย มาดูว่าเขาจะให้อะไรเรานะปึ๊บ นี่ไม่เอาอันนี้ไม่เอา มาดู booster กัน แป๊บนึงนะมือลั่นตัดไปโดนการ์ดจะเป็นยังไงบ้าง ปึ๊บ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  อุ้ย ความละ <laughs> synchro ยังไงก็ synchro นะ deck นี้ไม่แต่ synchro ฟึบอ่ะได้ UR มาเป็นโอ้ เรียบร้อยได้มาเป็น เรดมอนร่างใหม่นะติดชื่อฟึบอ่ะ Red Rising เป็น UR เอ้ย SR นะฟึบ อ่ะก็ Calamity เป็น SR เหมือนกันฟึบ Red หรือว่าเป็น SR แสดงว่าใบสุดท้ายก็ต้องเป็น Red Rising เอาไม่ใช่ Red Demon ลืมไปแล้วโอ้เท่ากับว่าได้ Red Demon มาซ้ำนะ ผมมี UR มี Ultra Rare 2ไอ้ Secret Rare 2ใบเลย <laughs> ก็โอเค ผลประกอบการ ก็ได้อยู่จริงๆใจอยากได้ Red Rising สักใบหนึ่งนะที่เป็น Secret แต่ว่าไม่เป็นไรครับก็ ผลประกอบการStarter Deck ของ ของอันนี้ก็จะประมาณนี้เลยครับผม